ครับผม สวัสดีนะครับ แฟนๆ PUBG Mobile ทุกคนนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ PUBGDODO นะครับ ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ เป็น อี พี พิเศษนะครับ ผมว่าจะเห็นแฟนๆถามว่า คอมเมนต์ว่าอยู่จังหวัดไหนครับ ก็จะสารภาพนะครับ ผมอยู่ขอนแก่นนะครับ เป็นคนอีสานนั่นเองนะครับผม ครับ แล้วก็ อี พี นี้พิเศษยังไงนะครับ ผมจะเริ่มพูดภาษาอีสานเลยนะครับผม ตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปนะครับ พร้อมกับเป็นภาษาไทยไปด้วยเนาะครับ อ่า ให้เป็นแฟน PUBG จะได้ไม่เบื่อผมเนาะ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง <laughs> ครับผม ครับ ไปดูอีเวนต์เลยนะครับ ไปเบิ่งอีเวนต์เลยนะครับผม ครับผม ว่าเป็นจังได <laughs> โอ้ย เว้าอีสานแล้วก็ตลกเนาะ พี่น้องเนาะ อืม ครับผม ดูอีเวนต์วันนี้เด้อว่าเราได้อิหยังบ้าง โอ้ อิหยังบ้าง ว่าบอกคือคนลาวแต่เป็นคนอีสานเด้ <laughs> เอ็กตาไว้ก่อน มีแผลใหม่ด้วย ว้าว อันนี้ได้แผ่นเพลงใหม่ด้วยนะครับผม แต่แผ่นเพลงใหม่พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็อืม ได้อีเวนต์หลายครับ ฉลองปีใหม่ ล็อกอินปีใหม่ ได้บัตรฟรีนำ หมวกฟรี ครับผม ล็อกอินหามือมาได้ว่า <laughs> ครับผม บ่มีหยังหลายครับ มาวันนี้ขอให้โหมด เล่นโหมดผู้เดียวเนาะ พี่น้องเนาะ ครับผม พี่น้อง PUBG ทุกคน เสื้อกันนาดิโตเก่านะครับ ภารกิจได้อยู่ได้อยู่ ได้หยังวะ อิหยังบ่เนี่ย level up ครับ อัพแล้วครับ level up ภารกิจก้อนโตด้วยได้กางเกง โอ้โห รับทั้งหมดเลยครับเพื่อน หวยมันคือกดไปก่อนเดินเสียงมาไหนมา <laughs> นะครับผม แล้วก็ไปดูคลังนะครับ ไปดูคลังว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ ได้ชุดใหม่นะครับผม ว้าว ชุดเสื้อทหารนะครับ เป็นเสื้อแขนยาวพอดีเลย <laughs> อันนี้ชุดถาวรเลยนะครับผมก็ถือว่าเท่นะครับ เข้ากับชุดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ กางเกงก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับ แต่รองเท้ายังไม่มีเลยนะครับ โอเค อืม แต่งตัวแค่นี้ก็เชยนะครับ ถือว่าเซยครับ บ้านเราเอิ้นว่าเซยครับ บ่หลายยาห่างครับผม ไปเลยครับ <laughs> ครับ จะลองมาโหมดคนเดียวดูนะครับผม PUBGDODO ครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบ สิบเอ็ดหรือสิบสองล่ะ สิบ สิบสองครับผม สิบสองเนาะ พอเมื่อวานเอาลงไปเป็น อี พี ที่สิบเอ็ดเนาะครับเนาะ ครับผม ตอนที่สิบเอ็ดนะ บอกง่ายๆเนาะครับ <laughs> ไปแล้วครับผม เบิ่งได้ครับพี่น้องว่าดิจั่งใดเนาะครับผม ว่าดิคือบ่ <laughs> ว่าดิได้เป็นแชมป์บ่ครับ ลองเบิ่งนะ ลองเว้าลาวเบิ่งกะโดนเป็นจั่งใด บ้านเราเอิ้นเว้าลาวเนาะ ถ้าเป็นคนไทยก็เอิ้นว่าพูดอีสานได้ไหม อย่างเงี้ย <laughs> ครับผม ก็ให้เป็นแฟน PUBG ไม่ต้องดราม่าเยอะนะครับ นี่พูดไทยพูดอีสานยังไงพวกเราก็เป็นคนเหมือนเดิมนะครับ ต่างมาต่างจังหวัดต่างอาชีพการงานนะครับ ผมก็ให้กำลังใจกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับจั่งใดก็ โอ้ อยู่ทุ่งดอกลาเวนเดอร์นะครับ เลยนะครับผมเนี่ย ดอกลาเวนเดอร์เลย สวยงามมาก มองซ้ายมองขวาดูที่ สวยครับผม ปุ๊บ <laughs> ถึงหัวแล้วเนาะ ไปเลยครับเพื่อน มาด่าน Living เหมือนเดิมนะครับ ดูครับว่าจะมีคนเยอะไหมเนาะ ต้องลองดู ลองดูว่าจะได้เป็นแชมป์ไหมครับ ลองดูครับผม ด่านนี้ดู จังไหนก็เป็นแชมป์ก็ดีครับผม มามื้อนี้เนาะ อาจสิหมานอยู่ดอก <laughs> ประมาณจั่งใดก็ผิดพลาดจั่งใดก็ขออภัยเด้อครับเด้อ แฟนๆนำเนาะครับผม บักหำ นี่ครับ ลงช้าจะได้เปรียบนะครับ เราจะได้รู้ว่าตำแหน่งศัตรูลง มันจะเห็นร่มเลยครับว่าอยู่ตรงไหนนะ เห็นแล้วครับ เป็นจุดๆครับ อยู่ซ้ายมือ แล้วก็ลงเมืองใหญ่ ครับผม สังเกตง่ายๆเลยครับเพื่อน ผมมาลงรูพอดีนะครับ เอาไม้ออกแล้วนะครับ มีคนไหม มีคนไหม มีคนบอ มีคนบอ นี่ได้กล้องพอดีเลยครับผม เปิดเลย โอ้โห ได้แค่นี้บ่ อ่ะ ดีกว่าบ่มีไป ถ้าเราโดดลงน้ำก็ดีนะครับ ถ้าไม่มีศัตรูนะครับ ถ้ามีศัตรูนี่คือ ก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่า <laughs> จังไหนก็แล่นส้นก่อนแหละครับผม มันได้ยินเสียง แต่ไม่รู้ว่าเสียงอะไรครับ เสียงคนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ วิ่งชนหมดก่อนนะครับ ผมถ้าอยากจะเก่งก็มันก็ต้องเริ่มต้นเงิน PUBGDODO นะครับผม เริ่มต้นกันได้ทุกคนนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม มีประโยชน์ครับ มีประโยชน์นะครับ ดูคลิปผมแบบว่าบ่มีประโยชน์บ่แม่นนะครับ มีประโยชน์ตลอดเลยครับผม บ่ได้โม้ครับผม ผมก็สอนๆไปครับ ใสๆใหม่ๆนำกันนี่แหละเนาะ <laughs> พี่น้อง นี่แหละ ให้มันยิงเฉยๆนะครับ ถ้าเป็นศัตรูนะ เป็นบอทเฉยๆนะครับ นี่แหละ เล่นปืนนี้ดีกว่า เอ็ม โฟร์ นะครับ ได้หนึ่งครับ ได้หนึ่งแล้วนะครับ บอทเนี่ย ก็ค่อยๆไปนะครับ เหลือสี่สิบคนครับผม ได้ลูก ได้ลูกเขียวนะครับ ได้ลูกเจ็ดกับลูกห้า ลูกเจ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เราต้องดูซ้ายดูขวาด้วยนะครับ ดูข้างบน เขาอาจจะดักเราก็ได้นะครับ แม่นบ่พี่น้อง บักหำ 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 อืม สะบ้อบักหำ ยืนตรงนี้น่ากลัวเหมือนกัน อยู่ตรงนี้จะปลอดภัยดีกว่านะครับ ครับ ถ้าเล่นตรงนี้เราปลอดภัยดีกว่านะครับ ศัตรูไม่เห็นนะครับ ถ้าไม่มาวิ่งใกล้เราจริงๆ กรุณาก้มนะครับ ก้มแล้วก็วิ่งนะครับ มันจะได้ยินเสียงเราแต่จะไม่ได้เห็นรอยเท้าเราในแมปนะครับ พี่น้อง ระวังไว้ด้วยนั่นเนี่ย บอทครับ บอท ยิงแบบนี้คือบอทครับ อยู่ในเพื่อน จะเอาเลย ยังไม่ได้สโคปเลยนะครับ หาสโคปก่อนนะครับ อือหือ นี่ลูกเก้านะ ไม่ใช่ลูกหกนะครับ เป็นลูกเก้าสีส้มนะครับ ค่อยๆเล่นไปนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เหลือสามสิบคนนะครับ ตอนนี้เหลือสามสิบคนเด้อพี่น้องอืม กระเป๋าสาม เกาะสามไปหนึ่งหมดวะลุกขึ้นเลยเพื่อน โอ้ วงไกลอยู่เพื่อน ไปเลย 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 ไม่รอแล้วครับ เหลือยี่สิบห้าคนแล้วนะครับ ถ้าเป็นบอทมันจะยิงนะครับ มันจะยิงแปะครั้งหนึ่งแล้วก็มันจะวิ่งใกล้ๆแล้วค่อยมารัวใส่เรานะครับ เพื่อนๆเราสามารถค่อยๆไปได้นะเพื่อน ดูศัตรูซ้ายขวา ถ้าเห็นแล้วไม่มีก็วิ่งเข้านะครับ วิ่งเข้าบ้านอย่างเงี้ย เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวหมอ มีแต่เรดดอทเหรอครับ มีแหลก <laughs> มียึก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 ด้วยนะครับพี่น้อง ลองระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังให้มากเลยนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าศัตรูมันอยู่ไหนบ้าง และที่สำคัญเล่นขอบวงนะครับ สุดยอดเลยครับ อันตรายมาก เห็นแล้ว มันจะมาวิ่งตรงนี้นะเพื่อน เสร็จครับ แบบนี้ ผมว่าไม่ใช่ตัวนี้นะครับเมื่อกี้ แม่ตัวนี้มั้งครับเนี่ย เนี่ย เป็นตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แม่นว่าเพื่อนมา นี่คูณสองเนี่ยแล้ว เปลี่ยนเอาเรดดอทออกนะครับ เอาคูณสองมาใส่นะครับเพื่อน นี่ แก้วครับ แก้ว มูแก้วเพื่อน แก้ว ลืมเติม ถึงจะเป็นบอทก็เชื่อไม่ได้นะครับ น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าบอทหรืออะไรนะครับ น่ากลัวหมดเลย ให้ระมัดระวังเอานะครับ เหลือสิบตัวนะครับพี่น้อง สิบตัวด้วยพี่น้อง ไป อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจแฟนนะครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ อันนี้ PUBG เฮ้ย เหมือนคนฟาร์มนะครับ เหมือนคนอยู่ใกล้เรามากขึ้นนะครับเพื่อน อยู่หญ้าก็ดีเหมือนกันนะครับ ได้ยินไหมครับ ไม่มีใครได้ยิน <laughs> คือบอกกับตัวเองนี่มา บอกกับว่าของกันเลยพี่น้องกันไร อะไรแวบๆวะ <laughs> ขอเติมยาก่อนแล้วกัน เหมือนเราอยู่กลางเลยนะครับตอนนี้ เราไม่รู้ว่าศัตรูจะมาตรงไหน ถ้าเขามี sniper คือเราเจ็บเลยนะครับ เราต้องส่องตลอดเวลา เอ้ยไม่ใช่ตลอดเวลานะครับ ต้องดูรอบตัวเราตลอดเวลานะครับ การคานก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ การคานนะครับเนี่ยดีอีกอย่างหนึ่งครับ เฮ็ดให้ยามเรายิงมันนิ่งดีเนาะ ครับผม อันนี้ก็ฝากนำเลยครับ การคานนี่สุดยอดเลยครับ หึ เห็นอะไรแวบๆวะ เสร็จ เรารีบไปเลยครับ แล้วพอเราถึงกล่องนะครับ เราเมียบเลยนะครับ <laughs> โอ้ยเมียบมัน เราหมอบเลยนะครับ ครับเสือหมอบเลยนะครับ สุดยอดเพื่อน เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาปืนเดิมเอาปืนเดิม มันยิงอะไรครับ ลองไปดูดิ มันเป็นบอทหรืออย่างน้อนี่ฮะ มันอยู่ไสวะ ไม่เห็นวะ อยู่ไสหมออยู่ไสหมอ เป็นบอทหรือเปล่า บอทอะไรจะน่าจะเยอะขนาดนั้นเพื่อน ไปดูก่อนนะเพื่อนนะ ไม่ไปดูครับไปดักหน้าเลยเพื่อน ซ้ายขวามีไหม ไม่มี เหมือนได้ยินนะ มาดิวะเพื่อน แค่สามคนเองมาดิ อยู่ไหน มาแม่หมอ เติมยาไปเลยครับ เออชุฉีดวัคซีน <laughs> เขารู้ตำแหน่งเลยได้ อย่าลั่นดิเพื่อน ลั่นเฮ็ดหยังลั่นเฮ็ดหยังลั่นเฮ็ดหยัง อยู่ไสวะอยู่ไสวะ หืมหายากแท้น้อหมอนี่เนาะ <laughs> ครับฝากติดตามด้วยนะครับผม PUBGDODO นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนถึงเบิดให้ข้อยนำแหน่เด้อ ผู้สาว <laughs> มาเดี๋ยวมามา เฮ้ย ยิงดิ อย่างเงี้ย อยู่ไสหมอ ตามล่าเลยครับ ตามล่าเลยเพื่อน อยู่ไหนเพื่อน อยู่ไหน ตามล่าเลย อยู่ไสเพื่อน อยู่ไส โอ้ย กดดันแท้น้อบักหำกดดันแท้น้ออยู่ไสเพื่อนมาแหม อื้อเติมยาให้มันเบิด เติมยาให้มันเบิด เดี๋ยวรอฟังรอยรอยตีนนะเอ้ยรอยตีนนะครับพี่น้องเด้อ เจอแล้ว เสร็จ <laughs> เรียบร้อยครับผม จบเกมครับผม <laughs> ครับผมสำหรับ อี พี นี้เนาะ จั่งใดก็ ฝากกดไลค์ ให้กันนำเด้อครับเด้อรับรองว่ามีประโยชน์ครับ มีประโยชน์ทั้งเบิดเนาะ ครับผมเดี๋ยวผมไปซ้ำกองกันครับผม ขอโทษนะเพื่อน เออ มีอะไรบ้างวะ <laughs> เอาหมดเลย เอาได้ไหมเนี่ย <laughs> ชนะแล้วเว้ย ชนะแล้ว ชนะแล้วหมอ ชนะแล้ว วางไม่สำเร็จ ต้องวางตรงไหน วางพื้นคอนกรีตเหรอ ยิงหำครับ ยิงหำ ยิงหำ <laughs> ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับผม